สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาเต้นแบบไม่มีดนตรีนะคะ ไม่มีดนตรีก็เต้นได้นะคะ ไม่บ้าก็เกือบบ้านะคะ ไม่ใช่แล้วค่ะ คือที่ห้องไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรเลย แต่ก่อนก็เคยมี มันเสียหมดแล้ว ตั้งแต่อยู่บ้าน ปิดบ้านเอาไว้ โจรก็มางัดบ้านไป ช่างเถอะ เป็นเรื่องเก่า ไม่มีดนตรีก็เต้นได้นะคะ เราก็สมมติเอา สมมติเอานะคะ สมมติเอา ชื่อเรชึดชึด ชื่อเรชึดชึดชึดชื่อเร ชื่อเรชึดชึด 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 ฟ้อนรำมือนี่ใหญ่นะคะ เพราะว่า ทำงานหนักตอนเป็นเด็กค่ะ ขุดมันสำปะหลัง ตั้งแต่เล็กๆนะคะ จับจอบจับเสียม ไม่ใช่สบายนะคะ ตอนเป็นเด็กลำบาก หาบน้ำตักน้ำ ไม่สบายเหมือนเด็กสมัยนี้นะคะ มือใหญ่ กล้ามก็ใหญ่